สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ ซื้อ หุ้นอเมริกานะครับ ต้องรีบนะช่วงนี้กำลังขาขึ้นนะครับผมซื้อแล้วก็เรียกว่ามันกำลังขึ้นเพราะว่ามันปักหัวลงมานานช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจกำลังขาขึ้นอยู่นะครับแต่ตามหลายๆที่ที่ผมฟังก็บอกว่าอเมริกา กำลังแย่อาจจะมีหนี้ส่งหนี้สินอะไรต่างๆอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับลองพิจารณากันดูแต่ว่า อันนี้ผมพิจารณาส่วนตัวแล้วเพราะมีเพื่อนที่อยู่อเมริกานะครับที่ผมฟังข้อมูลเขานะครับก็เรียกว่าโอเคนะครับหุ้นใหญ่ๆหลายๆตัวเนี่ยก็เหมือนปลาวาฬช่วงนี้ที่มันเพลี่ยงพล้ำอยู่นะครับตอนนี้เป็นช่วงดีที่เราจะใส่เงิน เข้าไปลองซื้อดูนะครับซึ่งผมก็ซื้อผ่านแอป DIME DIME นะครับอันนี้โอเคเลยโอ้โหถูกใจมากนะครับซื้อตัวละ50 บาทก็ได้ต่ำสุดนะครับผมตอนนี้ผมก็เลือกมา10ตัวละนะครับตัวละ50 บาทDCA เข้าไปทุกเดือนตัวละ50 บาท10ตัวนะครับค่อยๆซื้อไปแล้วก็ศึกษาไปว่าสิ่งที่เราคิดเราลงทุนเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับถ้าสมมติอีกหน่อยถ้าเรารอให้มีตังค์เยอะก่อนเนี่ย สมมติเราลง500,000เลยแล้วเกิดมันผิดพลาดเนี่ย เราก็เสียเงินเยอะแต่ถ้าเราลองทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็สะสมประสบการณ์แล้วศึกษาหุ้นไปด้วยเนี่ย ผมว่าโอเคนะครับตอนนี้มันก็ขึ้น 10-20% อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่อาจจะไม่ใช่เงินที่เยอะเท่าไหร่แต่มันก็ทำให้ผมอ๋อโอเคทิศทางเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะครับแล้วมันจะตกแล้วเนี่ยทุก10ปีเนี่ยมันจะมีการ crashing ของเศรษฐกิจนะครับที่ผมฟังมาแล้วก็ดูเศรษฐกิจอย่างเช่นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์วิกฤตต่างๆตอนนี้มันก็จะมีคราวที่แล้วมันโควิดเนี่ยมันก็ตกแล้วมันทำให้ธุรกิจ เก่าๆเนี่ยแย่ลงช่วงนั้นแต่ตอนนี้กลับมาเปิดประเทศแล้ว ธุรกิจก็กลับมาฟื้นแล้วพวกเดี๋ยวท่องเที่ยวเดี๋ยวคนจีนอะไรก็จะเข้ามานะครับมันก็กำลังจะขึ้นกลับด้านกับช่วงที่ โควิดอย่างเช่นพวก delivery แอป delivery ทั้งหลายที่ช่วงโควิดดีมากเพราะว่าเราไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ช่วงนี้เขาก็ตกลงนะครับแล้วก็แอปที่เป็นพวกห้างสรรพสินค้าไม่ใช่ครับ หุ้นที่เป็นห้างสรรพสินค้าก็เริ่มขึ้นในส่วนของหุ้นไทยแต่ผมเล่นหุ้นเมืองนอกนะเพราะรู้สึกว่ามันเร็วอ่ะของไทยผมรู้สึกว่ามัน ก็ดีนะแต่ว่ามันช้านิดนึงแต่อาจจะสะสมเงินสะสมกระสุนเยอะๆก่อนนะครับแล้วพอถึงเวลาเนี่ยก็อาจจะกลับมาซื้อหุ้นไทยเพื่อกินปันผล ตอนแก่นะครับทีนี้ผมมองเป็น10ปีเนี่ยผมก็จะ DCA ไปเรื่อยๆ10ปีแล้วหลังจาก10ปีเนี่ยมันน่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่างๆอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะ กลับมารีวิวที่นึงนะครับทีนี้ถ้าติดต่อก็ติดตามกันไปผมก็จะดูตัวเองไปด้วยว่า10ปีเนี่ย จากนี้มันจะเป็นยังไง มันจะขึ้นมันจะลงหรือจะยังไงมันก็สนุกดีก็เหมือนเล่นเกมนะครับลงทุนในหุ้นไปนะครับแล้วทีนี้ก็อย่าลืมก็เริ่มเลยนะครับจะลงทุนแบบไหนชอบไทยชอบจีน เวียดนามก็ดีนะครับผมลองเพื่อนๆลองศึกษาดูแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้พบกันคราวหน้า นะครับถ้ามีอะไรมาแชร์อีก